อื้อหือ อื้อหือ เรียบร้อย เรียบร้อยอีก ได้อีกแล้วพี่น้อง อื้อหือ อยู่เลย เบ็ดตีมือมันจะเขาแก้มแบบนี้ครับ นี่ ตัวเล็กตัวน้อยก็บ่เหลือครับ เขาแก้มเลย องศาเบ็ดที่ผมตีเอาเองนะพี่น้องครับนี่มันสิเขาแก้มตลอดนะครับ ผู้ใดสนใจก็ทักได้เลยครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีสายเลาะทุกท่านนะครับ มื้อนี้มา อยู่ทงอยู่ทาเด้อพี่น้องครับบ่าวดำพามาเลาะหายอกเบ็ดครับพี่น้อง การยอกเบ็ดนี่คือการหาอยู่หากินแบบโบราณนะพี่น้องครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาหายอกเนาะใส่คันเบ็ดไม้ไผ่ไหม หายอกน้ำปองน้ำเนาะครับ มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ด คอนเทนต์นะครับว่า ระหว่างเบ็ดฝรั่งที่เฮาซื้อมาราคาหลายๆพันกับเบ็ด เอ่อคันสไลด์หรือคันไม้ไผ่ที่แทบจะบ่ได้ลงทุนหรือหาได้นำ บ้านเฮานี่แทบจะมีทุกหลังคาเรือนครับ แต่ เอ่อผมนี่ใส่เป็นคันสไลด์เด้อพี่น้องคันบ่กี่ร้อยนะครับ กับเหยื่อเขียดที่เฮาสามารถไต่หาได้นำไร่นานี่ครับนี่ครับ ตัวเบ็ดก็ตีขึ้นเองนะพี่น้องครับ กาดก็ใส่เป็นสลิงครับ เวลาปลากินเนี่ยมันจะ เกาะปั๊บเนี่ยมันจะหลุดเลยครับ เฮามาลุ้นกันนะครับว่าระหว่างคันเบ็ดฝรั่งราคาหลักพันกับ เอ่อ การยอกเบ็ดแบบโบราณเนี่ยอันใดสิหากินง่ายกว่ากันนะครับพี่น้องครับ หมายมื้อนี้ก็อยู่หน้าผมเด้อพี่น้องนี่น้ำล้นกันแทบหมดแล้วครับ เขาก็เริ่มถอกแล้วนี่นะครับ เกสรเขาออกแบบนี้ครับ วงบอกว่า ปลาเริ่มสิอวยลงแล้วพี่น้อง บัดนี้ลูกพวกปลาซิวปลาคอนี่เนาะมันสิมาถ่ากินปลาน้อยปลาน้อยก็สิมาถ่ากินเกสรเขาได้พี่น้องที่มันหล่นลงมันบ่ นี่ครับนั่นน้ำฟองน้ำสิแล้วพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปลุยครับ อื้อหือ มาแล้ว <laughs> มาแล้ว <laughs> หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม อู้เปิดตามาแล้วพี่น้องเอ้ย เอา นี่ครับแต้มหนึ่งปลาคอนี่ครับ เบ็ดตีมือมันสิเขาแก้มแบบนี้ครับ นี่ ตัวงามอยู่แล้วครับเรียบร้อยเลยเอาเขียดไปกินพร้อม <laughs> โอ้สัวสิเปิดตามันเลยครับ ดูเรื่องนะครับนี่ เปิดตามันเรียบร้อย ใส่กระสังก่อนพี่น้องโอ้ จนสิเที่ยงสิบ่ายพี่น้องก็ได้ตัวแรก <laughs> หากินง่ายอยู่ดอกครับมีปลาพี่น้องอันนี้มัน จะหายากอยู่ครับ ปลาปีนี้มันแล้งโดนบัดนี้ บ่มีปลาสิขึ้นมาครับน้ำคลองน้ำห้วยก็บ่ค่อยมีปลา ถึงน้ำมาใหม่ครับเมื่อคืนฝนตกแห้งครับเมื่อคืน นี่ครับแบบนี้แล้วขังก่อนครับ เมื่อกี้ส่งเอาซัวพร้อมนี่พี่น้อง ส่งเอาซัวเลยโอเค เลาะไปอีกกันนะพี่น้อง ได้ไปตัวหนึ่ง ได้ไปตัวหนึ่งแล้วครับบัดนี้เดี๋ยวสิเอาอีกจักตัวกันเพื่อมี โอ้ กินเลยพี่น้อง กินเลยพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อยอีกแล้วครับ ย้อนลงไปกินเลยครับ สุดยอดพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ตัวเบ็ดผมเขาแก้มตลอดครับนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวเล็กตัวน้อยก็บ่เหลือครับเขาแก้มเลย ถ้าผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อพี่น้องครับ ผมรับตีอยู่ครับ อันนี้รับ สั่งทำเอาเด้อพี่น้องบ่ได้มี อ่า บ่ได้มีสำเร็จไว้นะครับต้องสั่งตีอยู่นะครับนี่ นี่ผมเห็ดอยู่ครับนี่ แต่อีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องหมานได้สองแล้วไปเดี๋ยวตามต่อครับผมนี่เขาเต็มปากเลย ปองเก่าเลยครับเดี๋ยวตามรุ่นอีก พี่น้องเจออีกฟองนึงนะครับนี่ ลุยเลยครับ ได้ยินเสียงสวบ ได้อีกแล้วพี่น้อง กินปุ๊บดึงเลย สุดยอด อย่างสิหมานขนาดนั้นครับวันนี้ นี่ครับพี่น้อง องศาเบ็ดที่ผมตีเอาเองนะพี่น้องครับนี่มันสิเข่าแก้มตลอดนะครับผู้ใดสนใจก็ทักได้เลยครับผม สิบ่มีคำว่าพลาดเลยครับ ถ้ามันกลืนเข้าไปนี่คือจังไดเขาแก้มตลอดครับ สิบ่ติดค้าง สิบ่ติดค้างสิบ่ติดถึงหัวนะครับ จะติดอยู่เอ่อเขาแก้มตลอดเลยครับนี่ด้วยองศาเบ็ดที่ผมตีนะครับผมจะดัด นี่เป็นเบ็ดตีมือเลยพี่น้องใส่เล็กสปริงครับ ผู้ใดสนใจก็ทักได้เด้อครับนี่ กันสว่าก็เป็น สลิงครับใส่กันยาวๆเลยนี่ครับ เบ็ดสิ่งของผมครับ อีกหนึ่งแต้มมันๆพี่น้องเดี๋ยวเจอกันนี่ครับ จริงๆแล้วยอกปลานี่ ขันมีปลานี่บ่ได้ยอกโดนครับยอกสองสามเที่ยยกเบิ่งสิ ถ้ามันมีมันกินลงครับแต่ที่ว่าเห็นผมยกรถโดนนี่ย้อนว่ามันบ่ลงเลยพี่น้อง มันบ่ลงน้ำครับเขามันหนา ต้องหาปองจนมันลงน้ำให้มันแตะน้ำแตะแตะนี่แม่นนะครับ ลงแล้วครับ ลงแล้วเขาก็ยอกเบิ่งสองสามบาทบ่มีเขาก็ย้ายได้เลยครับครับตอนนี้มาปล่อยอีกปองนึงแล้วครับ ปองนี้น้ำไหลแห้งอยู่บ่ฮู้ว่าสิมีตูหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู สวบแล้ว อื้อหือ อยู่เลย สวบเข้าไปก็อยู่เลยพี่น้อง เรียบร้อย นี่ครับ อือหือ รู้เรื่องเลยพี่น้องตัวนี้ โอ้ย นี่ครับ เขาแก้มคือเก่าครับตัวนี้ โอ้ นี่ครับ เรียบร้อยเลย เอาหลุดมาเกาะตาแล้วพี่น้องนี่ครับ พอรอดครับ ขอแต่ว่า ขอแต่ว่ามันกลืนนี่ เบ็ดที่ผมตีขึ้นมาเองนี่เรียบร้อยเลยครับ ตัวงามอยู่ครับ แต่มาอีกหนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง สนใจกระทักได้เด้อครับพี่น้อง นี่เป็นเบ็ดที่ผมตีขึ้นมาเองเด้อ นี่คือว่าเคยซื้อมาใส่แล้วครับ เคยซื้อมาใส่แล้วที่นี่ เวลาเราไปตกมันบ่ได้ดังใจเรานะครับ วัดบ่เข้าแน่ วัดถือออกข้างออกหยังซี้บ่ค่อยเกาะดีครับ นี่เรามาตีเอง เราใส่เอง เราตีเอง เราจึงรู้ครับว่าเราควรสิดัดไปองศาแบบใดนะครับ เฮ็ดสูงแบบใด ดัดซ้ายดัดขวาแบบใดนี่ครับ ก้านยาวส่ำใดนี่ครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้มครับผม เอาครับผม มาสรุปแต้มกันนะครับ สำหรับการยอกปลามื้อนี้ได้อยู่สี่แต้มเด้อพี่น้องครับ ได้สี่แต้ม เนื่องจากว่าปลายังเอ่อบ่ทันได้สวบดีนะครับ เนื่องจากไอ้เนื่องจากว่าเขานี่ มันทันนั่นเกสรบ่ทันน่ะหล่นนะครับ เขาบ่ทันได้ถอกกระดอเนาะ ก็รอไว้รอบรุ่นนะครับ เดี๋ยวบ่าวดำสิมายามเมืองใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวเบ็ดตีมือนะครับ เบ็ดซิ่งสำหรับยอกนะครับ ของบ่าวดำเองนะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจก็ทักได้เด้อพี่น้องครับ ทักมาทางเอ่อ Messenger ก็ได้ครับ inbox มาเลย หรือว่าสนใจก็เอ่อคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องจากกันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปบ้านไปกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแล้วเที่ยงแล้วครับ ออกมาแต่เช้าก็เริ่มหิวข้าวแล้ว ได้สี่แต้มครับ สำหรับการวัดปลามื้อนี้ถือว่าเป็นที่พอใจครับ เนื่องจากว่าเบ็ดที่ผมดัดเองนี่ เข้าเอ่อเข้าแก้มนะครับ เข้าข้างแก้มตลอดเลยครับ บ่บ่ค่อยพลาดนะครับ ถ้ามันกลืนนะ ถ้าตัวน้อยอีหลีก็มันก็ยังว่านะครับ มันอมเขียดบ่ได้ก็ปล่อยมันไปซะ เราก็เอาแต่รุ่นงามๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากกันเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้บ่าวตั้มหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ